ปลั๊กไฟแบบ สาม ช่องนะคะ รับประกันสินค้านะคะ สอง ปี สายยาว สาม เมตรนะคะ นี่ค่ะ มอก สองสี่สามสองขีดสองห้าห้าห้า ของแท้นะคะ นี่ พรามตัวจริงของเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะนะคะ สายหนาตามเรทมาตรฐานของมอกนะคะ ปลั๊กจะเป็นวงกลมนะคะ แบบ สาม ขานะคะ พร้อมกับฉนวนนะคะ ป้องกันไฟช็อตและไฟดูด แบบ สาม ช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ จะมีเป็นม่านฉากด้วย ม่านนิรภัยหรือว่าม่านฉากสีส้มนะคะ ป้องกันนะคะ ใครเอานะคะ เหล็กๆไม้ไม้จิ้มจิ้มนะคะ เด็กๆชอบเอาไปจิ้มจิ้มปลั๊กนะคะ ตัวนี้ก็ปลอดภัย พร้อมกับตัวนี้นะคะ เป็นช่องสายดินด้วย สาม ขา แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดค่ะ และมาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ สีแดงๆค่ะ เป็นระบบตัดไฟนะคะ เมื่อกระแสเกินค่ะ นี่ค่ะ มอกนะคะ มอกของแท้นะคะ รองรับกำลังไฟสูงสุด สองพันสามร้อย วัตต์เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญของรุ่นนี้คือแทนแทนใช้วัสดุทองเหลืองเป็นโลหะนำไฟฟ้าด้วย ซึ่งเน้นความปลอดภัยนะคะ คุณภาพแน่นๆนะคะ อ่า นะคะ เลือก เลือกปลั๊กสามตาที่ดีต้องเลือกที่มีความปลอดภัยให้เราไว้เยอะๆนะคะ ของแท้มีมอก.